นี่ก็คือ น้ำ เขาเรียกว่าน้ำจากพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ พี่น้อง เอ่อเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โซลาร์เซลล์ สูบมาตามท่อนี้ครับ อันนี้ท่อบ่อบาดาลนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นแผง โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดสามแผ่นนะครับ งบประมาณก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับเซฟสามารถที่จะสูบน้ำในเบิดมือเบิดเว้นโดยที่บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมลงทุนทีเดียวครับ นี่เป็น แนวความคิดของผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบกว่าปีจะแปดสิบปีแล้วครับ เพิ่นได้มีความคิดว่า ให้หน้าให้นี่นะครับ ตามกำลังแล้วผู้เฒ่าเนาะ บ่สามารถที่จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้กำลังเพิ่นก็เลยเฮ็ด ไร่นาใหญ่ประมาณหนึ่งไร่นะครับเพิ่นก็เลยเลี้ยงปลานิลนะครับ แต่ว่าการที่จะเฮ็ดให้มีน้ำเนี่ยก็เลย ได้ได้ได้มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ สูบน้ำ สูบน้ำเบิดมื้อเบิดเว็นเลยนะครับ ผม ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับ ผู้ที่อยาก เปลี่ยนที่นาให้เป็นบ่อปลานะครับ อันนี้ พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ไร่นาไร่นี่ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ประมาณโดยประมาณหนึ่งไร่นะครับ ถ้าเลี้ยงปลานิลนี่ก็น่าจะได้หลายหลายพันโตนะครับ ซึ่งเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินก็ได้ครับ เฮามีไร่มีนา หลายกับแบ่งไว้จักจักไร่หนึ่งก็ได้ครับ เพื่อที่จะเลี้ยงปลาเนาะเพื่อที่จะเป็นอาหาร นะครับ สามารถกินได้ตลอดปีนะครับปลานิลนี่ก็เป็นปลาที่กินพืช นะครับ กิน กินพืชนะครับ กินผักบุ้งกินผักต่างๆนะครับ อันนี้เพิ่นก็จะเลี้ยง แหนแดงนะครับเนาะนี่ ยังบ่ทันได้เอามาลงครับแหนแดงนี่ มื้อนั้นไปเอามาแล้วพอดีแหนแดงมันเบิดก่อนว่าซั่น นะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเห็นว่า ไอเดียที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่บ่ธรรมดานะครับ นี่ผู้เฒ่าเฮ็ดได้ครับถ้าเป็นคนหนุ่มเฮ็ดนี่สิมีกำลังส่ำใด น้ำนี่มันจะออกตลอดปีเนาะ ตามที่พี่น้องเห็นตอนตอนแรกนะครับนะเนี่ย แต่เบิ่งจะเห็นว่า น้ำสูบจากบ่อบาดาลมันจะไหลอยู่ตลอดถ้ามีแดดมันก็จะไหลอยู่ตลอดมื้อโดยที่บ่มี บ่มีค่าไฟบ่มีค่าใช้จ่าย นะครับ จะเฮ็ดให้น้ำนี่เพียงพอตลอดปีนะครับ สามารถที่เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ตามตามที่เฮาอยากอยากเลี้ยงนะครับปลา นิลปลาในปลาตะเพียนปลาดุกปลาข่อเลี้ยงได้เบิดนะครับนี่ บางคนอาจจะเฮ็ดกระสังแยกแยกส่วนก็ได้นะครับเนาะ นี่ก็ถือว่า โอ้ไอเดียดีนะครับ ไอเดียผู้เฒ่านี่บ่ธรรมดานะครับ ฝากไว้เป็นไอเดียนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจัง มาอัปเดตกันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับ